เจนนี่และยิวตอบกลับนิ่มๆ หลังถูกคอมเมนต์ถึงหน้าลูก อุ้มท้องลูกสาวคนแรกเข้าสู่เดือนที่ห้าแล้ว สำหรับนักร้องสาวคนเก่ง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ตอนนี้กำลังเตรียมเป็นว่าที่คุณแม่ ตั้งท้องลูกสาวคนแรกที่ชื่อว่าน้องยูจินนั่นเอง ล่าสุดคู่รักเจนนี่และยิว ระหว่างไลฟ์สดขายของ ก็มีบางช่วงบางตอน ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตที่ถามเข้ามาถึงลูกสาวในท้องว่า มีกำหนดคลอดต้นเดือนมิถุนายน แต่อาจจะมีการคลอดก่อนกำหนดนิดหน่อย ก็ตื่นเต้นมากๆ รอเจอหน้าน้องอยู่ ทั้งนี้เจนนี่ยังได้พูดถึงพวกที่มาคอมเมนต์ บ้างก็บอกว่าหน้าเหมือนลิลลี่ เหมือนคนข้างบ้านบ้างล่ะคือจริงๆแล้วแค่หวังให้เขาเกิดมาแล้วแข็งแรงปลอดภัย จะหน้าแบบไหนเราก็ไม่ได้ซีเรียส ก่อนจะพูดติดตลกว่าเดี๋ยวเราพาไปทำศัลยกรรมได้ คือเป็นลูกของเรานึกออกไหม แค่เรามีลูกมีสิ่งเล็กๆมาเติมเต็มก็ดีใจมากแล้ว แล้วบางคนก็มาคอมเมนต์ว่าคอยดูนะ น่าจะเหมือนลิลลี่นั่น ด้านเจนนี่และยิวเผยว่าเราก็รู้ว่าลิลลี่ก็คือลิลลี่ ทุกคนก็น่ารักในแบบของตนเองอย่าไปด้อยค่าใครหรือว่าด้อยค่าของตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.